วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับรวมทุกสถานะนะครับที่เป็นเขาเรียกอะไรทำให้เลือดไหลนะครับไฟ burn หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็เอามาลงนะครับทุกคนได้ดูนะครับว่ามันจะได้กี่ wave นะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนใครที่ไม่กด sub นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเลือกครับว่าเอาตัวอะไรดีนะฮะคือก่อนอื่นเลยนะครับมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะครับนั่นก็คือที่ buff มาโหดมากนะครับนี่เลยนะครับผมชื่อว่าอะไรนะชิโนบุเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับไม่ตีแอร์เวลาอัพเต็มนะครับติดพิษนะครับอันนี้คือดีมากนะครับ2ครับผมเราจะเอาเลือดไหลไปครับเลือดไหลเนี่ยตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอานี่หรือว่าเอานี่หรือว่าเอาเป็นตัวนี้ดีแต่ผมนะเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะเวลเยอะสุดนะครับรีวาย6ดาวเลือดไหลครับไป แล้วก็มาหาครับเอาเป็นไฟดีกว่าต่อมาคือไฟนะครับติด burn ผมว่า burn ที่แรงที่สุดตอนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งนะตัวนี้มันก็ burn ใช้ได้นะ เอาเลงโงคุไปแล้วกันทางนั้นนะฮะเลงโงคุของเรานะครับผมเวล80ไปครับติดไฟนะครับติดไฟต่อไปคืออะไรนะมีพิษแล้วปึ๊บปึ๊บต่อมาคือ burn นะครับผมติด burn ที่เป็น black flame นะครับเป็นพิเศษนะเขาเรียกว่า debuff พิเศษตัวนี้ครับผมตัวอิทาจินะครับอิทาจินะครับ black ก็น่าจะ4สถานะครับพิษเลือดไหลไฟปกติไฟสีดำนะครับเอาไปทั้งหมด4ตัวนะครับแล้วผมก็จะขออนุญาตนะครับเอาตัว slow ไปด้วยนะครับนี่เลยตัวนี้ไปเลย slow นะครับผมและผมนะครับจะใส่ orb ไปด้วยนะครับเราจะไปลงในโหมด off กันนะครับทุกคนโหมด off นี่น่าจะเป็นโหมดที่คิดว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปเล่นแบบ extreme ที่นั่นนะไม่ได้แดกแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่มีตัวตีแอร์นะครับตัวตีแอร์กว่าเราจะตีได้เนี่ยก็อีกนานเลยนะครับในวิดีโอนี้ผมก็ไม่เอาตัว buff ไปด้วยนะผมจะเอา pure ๆเลยครับอยากจะรู้ว่ามันจะได้กี่ wave เล่นแบบปกตินะครับโอเคครับผมเราก็เข้ากันมาแล้วนะครับใน map off นะครับเราจะเริ่มวางตัวอะไรก่อนดีเอาจริงๆคือผมอยากจะวางตัวเงินก่อนนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้ผมขอวางตัวไฟก่อนแล้วกันนะครับตัวไฟเอ้ย วางตัวนี้น่าจะดีกว่าอ่ะขอวางชิโนบุตรงนี้เลยแล้วกันชิโนบุตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะขอวางชิโนบุก่อนนะครับแล้วให้มันฆ่าตัวที่มันวิ่งมาก่อนนะครับคือที่เรามีเนี่ยมันตัวตีช้ากันหลายตัวมากเลยนะครับเนี่ยนี่ก็ตีช้านี่ก็ตีช้าตีช้านี่ยิงตีช้าใหญ่เลยนะครับก็จะเอาเป็นเงินก็กระไรอยู่นะครับเอาเป็นว่าวางข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวตัวหลังๆที่มันหลุดไปเดี๋ยวเราไปแก้ทีหลังนะครับผมเอาเงินมาตัวเดียวนะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะหลาย wave พอสมควรนะ <laughs> หลาย wave พอสมควรกว่าเราจะได้นี่นะครับเนี่ยจะได้ครบทุกตัวนะครับเราไม่มี buff ด้วยฉะนั้นก็ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวโอเคเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเงินสักครู่ครับผมได้เงินสักครู่เดี๋ยวผมมานะครับตอนนี้ตัววิ่งมาถึงตรงนี้ละ เดี๋ยวเราจะวาง วางสักหน่อยไหมเอ้ยอย่าเพิ่งวางตอนนี้อย่าเพิ่งวางเราอัพได้อยู่นะครับเพราะว่ากว่าตัวมันจะวิ่งมาก็อีกนาน โอเคเราจะอัพไปก่อนโอเคได้อยู่เนี่ยบ้ามันเริ่มเดินแล้ว ไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่ครับคือมันค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งครับเพราะว่าตัวที่ออกมาเนี่ย มันเป็นตัว6ดาวหมดเลยนะครับผม6ดาวสถานะหมดเลยนะครับเนี่ยครับเลือดไหลพิษเอยอะไรเอยคือแบบแต่ละอันนี้คือเด็ดๆทั้งนั้นนะครับแต่เสียดายตรงที่ไฟมันเก่าไปหน่อยนะมันเผาไม่แรงพอมันมาปุ๊บเราก็วางเลยครับ วางตรงนี้เลยชิโนบุเพราะไงก็น่าจะไหวอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือเราต้องทำอิทาจิแม่งให้ตีเป็นตีแอร์ก่อนนะครับโจทย์ของเราคืออันนี้เลยนะครับว่าผมเอาตัวไฟมาวางข้างหน้าก่อนก็ได้นี่ว่า โอเควางเอาไฟตัวไฟวางหน้า ติด burn เผาไปเลยนี่ครับเผาไป แต่ damage มันน้อยอยู่นะนี่โอ้โห ลางไฟโคเทไม่เห็นนานมากครับคือ burn มันเมื่อก่อนมันเป็น burn ที่จริงๆมันเป็น burn ที่แรงมากเลยนะ ผมขอเอามาวางตรงนี้หน่อยเพื่อป้องกัน <laughs> เงินแค่400คงไม่เป็นไรนะฮะ น่าจะไหวอยู่ขออนุญาตดีไหมยังดีกว่า ตอนแรกผมว่าผมจะอัพเลยนะแต่ยังไม่อัพครับตอนนี้เราวางเป็นมุมๆไปก่อนเรายังไม่ต้องรีบนะฮะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอเคเราก็เอาชิโนบุวาง นี้ไว้ก่อน นี่ให้มันตีแบบว่าห้ามหลุดสักตัวหนึ่งโอเคตอนนี้ก็น่าจะชิวๆอยู่ข้างหลังอัพขั้นสุดท้ายนะ 5,000 damage เพิ่ม 5,000 โอเคมันก็ burn ดีอยู่มันน่าจะมี burn ที่โหดกว่านี้นะแต่เราเอา6ดาวมานะครับซีรีส์6ดาวมาเอาเป็นวางแบบนี้เลยดีกว่าเท่ๆ นี่เป็นไงเอาเราขายชิโนบุข้างหน้าก่อนก็เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มเงินสักครู่แล้วกันเดี๋ยวตัดอีกรอบหนึ่งเฮ้ยทุกคนตัวแอร์มันมาแล้วนี่ไงโอ้โหตัวแอร์เลือดอย่างเยอะ โอเคผมว่าน่าจะไหวอยู่ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นตีแอร์นะเอ้ยแต่ว่ากว่าแอร์จะมาก็น่าจะ wave หนึ่งน่าจะอัพได้อีกขั้นหนึ่ง นี่กว่าจะมานานอยู่โอ้ย reskin เหรอ โอ้กู reskin นะ ตัวแอร์มันบินมาแล้วตัวแอร์มันบินมาแล้วจริงๆถ้าเราเร่ง wave ตรงนี้ได้ก็ดีนะฮะมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันจะหลุดมาแล้ว ไม่มันตีแอร์ไม่ได้ แต่เงินเราจะเด้งแล้วครับ เงินเราจะเด้งแล้ว มาแล้ว100,000ปูมเรียบร้อยหายไปเลย โอเคแล้วคราวนี้เราก็ มาวางอันนี้กันดีกว่า เราวางตรงนี้ดีกว่า หน่วยอันนี้เรา มาเลยครับ ใส่ออฟระเบิดมาด้วย เพิ่ม damage นิดนึง เดี๋ยวทำไมมึงเป็นอย่างนี้ <laughs> จบเลยรีวายกูคราวนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ผมอัพเงินก่อนนะเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ตัวเองอัพเงินไปสักครู่เดี๋ยวผมมาใหม่อีกรอบ โอเคครับตอนนี้ผมก็อัพเงินไปที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาวางตัวนี้ดีกว่านะครับ โอเคเราจะขายเลยไอ้นี่ไปนะครับเลงโงคุไปแล้วผมก็จะวางตัวนี้นะครับแล้วผมก็จะอัพ last นะครับแล้วผมก็จะอัพตัน นะครับแล้วผมก็จะวางตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น first นี่แหละไม่ต้องปรับเป็น last อะไรนะครับโป๊ะอันนี้จะปรับเป็น last นะครับ แล้วก็ปรับเป็น last คราวนี้ตรงนี้นะครับตัวนี้ปรับเป็น last นะครับ ปรับเป็น last แป๊บหนึ่งเงินไม่พอรอก่อน <laughs> เงินมาแล้วเงินมาแล้ว โป๊ะ อันนี้ปรับเป็น first ครับ กันตัวหลุดกันตัวหลุด ตรงนี้ปรับเป็น last อันนี้คือเทคนิคนะครับเทคนิคใครที่จะใช้ก็ลองใช้ดูนะครับ อันนี้ปรับเป็น last อันนี้นะครับทุกคนน่าจะวางได้อีกตัวนะ โป๊ะปรับเป็น last ครับแล้วคราวนี้ผมจะเอาไอตัวอิทาจินะครับไปอยู่ข้างหลังนะครับทั้งหมดเลยเพราะว่ามันจะได้ตีแอร์ด้วยนะครับ ไปอยู่ข้างหลัง ไปอยู่ข้างหลังไปเลยไปอยู่ข้างหลังก็ด้วยกันนั่นแหละ คราวนี้ก็วางครับอยู่ข้างหลัง โป๊ะ อยู่ข้างหลัง โป๊ะ เรียบร้อยนี่แหละ สุดยอดทีม ever ของเราสวยโอ้โหมันไปไกลมาก ผมไปถึงตรงนั้นเลยว่ะแต่ก็ปรับเป็น first น่าจะดีกว่านะ <laughs> ผมไม่คิดว่าระยะมันจะไกลขนาดนั้นครับปรับเป็น first ก็ได้แต่นี่ปรับเป็น last ได้อยู่ เพราะมันน่าจะคุม หมดนี่น่าจะคุมตรงนี้หมดได้อยู่ตีตรงนี้ได้หมดสวยเนี่ยดีแต่ว่าอันนี้ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ครับถ้าเราเอามาเราว่าเราขายดีกว่าเราขายแล้วมาวางข้างๆ ตัวนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าเผื่อมีตัวแอร์หลุดมา เพราะเรามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ตีแอร์นะครับกับ มันมี2ตัวสิจะมีอิจิโกะด้วยนะครับแต่ว่าอิจิโกะเราจะไม่นับนะจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ตีแอร์นะครับนอกนั้นก็ไม่น่าตีเนาะขอดูเรโงคุที่ถ้าเรโงคุตีแอร์ด้วยก็เจ๋งเลยครับไม่ตีนะฮะ เรโงคุไม่ตีแอร์ที่เราวางนี่คือเราเน้นเท่อย่างเดียวเลยนะครับทุกคน <laughs> ที่เราวางนี่เราเน้นเท่นะ เราก็จะมาอัพชีเปลือยเรา <laughs> อัพชีเปลือยเราชีเปลือยผมแม่งก็ถอดเสื้อแบบอย่างนั้นตลอดเลย อันนี้ผมอัพตัวถูกแล้วก็ตัวกลางหมดแล้วเหลือตัวแพงครับ เรามาอัพตัวแพงกันดีกว่า มันก็ยังเป็นตีซิงเกิลอยู่เนาะขออนุญาตฟาร์มเงินสักครู่เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับตอนนี้ wave 32แล้วน่าจะยัง chill อยู่ ยัง chill อยู่เพราะว่าเราเล่นแบบปกตินะเราจะได้ damage เท่าไหร่เชียวโอเคตอนนี้ผมมีเงินพอแล้วมาอัพเลยตอนนี้ตัวแอร์มันก็มีหลุดๆมาบ้างแล้วเห็นไหมถือว่าดีอยู่แต่ว่าติด black flame ไงมันดีตรงนี้แหละนะ black flame ก็คือเอฟเฟกที่เผาเยอะกว่าไฟนะครับมันจะเผาทั้งหมด20ฮิตนะครับทุกคนซึ่งมันแรงมากๆเลยนะอิทาจิคือเป็นตัวละครตัวเดียวนะครับที่เผา black flame นะครับดีมากโอเคตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมแล้วถ้ามี buff ด้วยนี่แจ่มเลยแต่ว่าน่าจะได้แค่นี้นะครับนี่คือ full team สถานะนะครับผมเลือดไหลติดพิษไฟแล้วก็ไฟสีดำนะครับทั้ง4ตัวนะครับแล้วขอเอาตัวช่วยมาด้วยนั่นก็คือตัวอิจิโกะนะครับเพราะอิจิโกะนะมันต้องเอามา slow นะครับนี่ก็สุดยอดไปเลยนะครับตัวที่ตีไกลก็ได้ก็นี่มีตัวนี้นะครับซึ่ง position ที่ผมมาวางตัวนี้นะครับคอนเทนต์ล้วนๆนะครับจริงๆมันมี position ที่วางดีกว่านี้นะครับก็ไปลองหาวิธีกันนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันตอนที่มันตึงๆดีกว่านะฮะตอนนี้ขบวนเริ่มมาแล้วครับขบวนมาตรงป้อมเราแล้วครับ จังหวะนี้ จะเป็นยังไงครับ โอ้โห เริ่มไม่ไหวครับ damage 300,000 damage 1,000,000นะครับ เริ่มไม่ไหวนะ โอ้โห ดูครับ ทั้งติดพิษ <laughs> ทั้งติดพิษ ทั้งเลือดไหล ทั้งไฟไหม้ ทั้ง black flame ครับ ทุกอย่างครับ ดูครับ โดนทุกอย่างครับ โอ้โห โดนทุกอย่างจริงๆนะฮะเนี่ย นี่ฮะ โดนทุกอย่างครับ เผา เลือดไหล พิษ โอ้ มึงตายเถอะนะ คือมึงตายเถอะ แค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วครับ เราได้เห็นภาพนะครับ เราได้เห็นภาพที่มันทั้งพิษนะครับ ทั้งไฟ black flame เลือดไหลนะครับเนี่ยฮะ บางทีสมมติว่ามีคนสงสัยว่าถ้าเอาเลือดตีเนี่ยปุ๊บแล้วเอาพิษตีเนี่ยตัวที่ตีที่หลังมันจะติดสถานะอย่างเดียวไหมไม่นะครับ คือมันติดหมดเลยนะครับ ยกเว้นก็ต่อเมื่อถ้าเป็นเลือดไหลเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวเลือดไหลอีกทีเนี่ยมันก็จะตีมันก็จะ ไม่ทับกันนะครับ มันจะเป็นซ้อนกันไปก็นี่ครับจะชนละคิดว่าน่าจะประมาณ67นะครับ67 wave 68 wave ประมาณนี้ และนี่ครับผมก็คือทีมนะครับที่ติดลดเลือดนะครับ สถานะลดเลือดนะครับ น่าจะครบนะ ไม่น่าจะพลาดอะไรไปนะครับ มีพิษ มีเลือดไหล มีไฟ มี black flame นะครับ 4 อันนี้นะครับ ถ้ามีเอฟเฟกอะไรมาเพิ่มก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ในอนาคตนี้น่าจะมีมาอีกนะครับ ได้ประมาณ 11.7B นะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 34 นาทีนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้แนะนำอย่าเข้าล็อบบี้นะครับ แนะนำให้เข้าเซิร์ฟ VIP นะครับ เพราะว่าแฮกเยอะมากนะครับ ระวังตัวละครหายด้วยนะครับผม